พระคุณท่านพระครูวินัยธร ธรรมวิชัยโชติโกประธานที่พักสงฆ์ธุดงคสถานธรรมวิชัย เรียนท่าน คุณพรทิพา ในลำดับพิธีการ ในลำดับนี้จึงขอเรียนเชิญ ท่านด้วยความเคารพครับ
มันไม่เย็นอ่ะ ไปเอาในถังไปเอาในถัง ไปข้างหลัง เดินข้างหลังนี่จะไปเดินข้างหน้าแต่มันไฟลุกตก มึงก็เดิน
ท่านผู้เกียรติที่เคารพครับ ขอเรียนเชิญทุกท่านประนมมือกราบบูชาพระรัตนตรัยโดยธัมมังนะมัสสามิ มะยังพันเตวิสุวิสุรักขณถายะติ โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะทิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีระมณีสิกขาปะดังสมาธิยามิสีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพุติยันติ
สา
ตัสมา
ธุพระสัมปติสิทธิยาสัพ
ทีเประเทจะกาเมตรุยังมุนิวระวะจะนังสาทโวเมสุนัน
วะโตบุพพานมการังกโรมาเส
นะโม
นะโม
ตัสสะ
ตัสสะภะคะวะ
ภะคะวะ
โตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมานิมยังพันเต ปฏิคันหาตุ ทีคารตัง หิตายะ ขอน้อมถวาย มัตตกะภัตตาหาร โปรดรับ มัตตกะภัตตาหาร แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ในการก่อสร้างวัดธุดงคสถานธรรมวิชัย ยุตธรรมโม หลวงพ่อไพบูลย์ อัครวิบู คุณแม่วาสนาชุ่มชื่น
ไปทำห้องไหน หลุมสัมปรายภพ และก็ช่วยทนุบำรุง ต้องใจถวายพระสมเด็จวัดระฆังซึ่งได้เก็บสะสมเอามาอย่างด้วยเวลายาระยะยาวนาน ได้น้อมนำถวายหลวงพ่อพระเถรานุเถระ พระโยมสายทานเลยนะ ให้ไปสักการะบูชาเป็นที่ระลึกเป็นที่พุทธานุสติ ระลึกนึกถึงพุทธคุณและพุทธานุภาพ และนึกถึงบารมีของเจ้าประคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสี ขอบารมีพระเดชพระคุณ เจ้าประคุณสมเด็จท่านให้ช่วยคุ้มครองรักษา ให้พระเถรานุเถระทั้งหลายเจริญรุ่งเรืองในพระพุทธศาสนา แล้วยังกิจศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองเป็นลำดับไปก็ขออนุโมทนาขออนะโมทนาสาธุ ฉันเมื่อเดียวฉันในบาตรเป็นวัด โยมก็เลยต้องต้องอดตามพระด้วยนะพระก็ยังไม่ได้ฉันเหมือนกันนะนุกูล ได้มีจิตศรัทธาภาษาทะร่วมทำบุญทอดผ้าป่าปลดหนี้ซื้อที่ดินอีกเป็นจำนวนเงินหนึ่งแสนบาทสุนัขมาโอ้เป็นโดนแทงหลายแผลผอ.ก็ไปช่วย ให้รักษาหมดไปหลายหมื่นนะโยมนะ ชื่อโตไปโดนคนใจร้ายใจดำที่ไหนก็ไม่รู้ไปแทงมาหลายบาดแผลเลยเกือบตาย แต่เดชะบุญ ได้ผอ.ยื่นมือเข้าไปช่วยเหมือนเทวดานางฟ้า หยิบยื่นชีวิตใหม่ให้เจ้าโตทำให้มีชีวิตรอดออกมาได้จนทุกวันนี้โมทนาสาธุนะพอนะ ภาษาการเจ้าคณะจังหวัด กาญจนบุรีฝ่ายธรรมยุทธ์ ได้ถวายทายธรรมนะโยมนะ สาธุสาธุสาธุให้รวยทันใจนิพพานชาตินี้นะโยมนะ เอาโยมป้านิ่มนวลเรืองโลด ทำได้ทำได้ เอาถวายเลยถวายเลย เอามาให้แล้วเอามาถวายพระ แล้วพอเกณฑ์อาหารเสร็จแล้วค่อยถวายแล้วกัน อ๋อเอาละเอาไปตั้งตรงโน้นก่อน
น้องเพลงอยู่ไหนเอ่ยน้องเพลงนะมาตรงนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวจะได้ ถวายพระทหารพระคุณเจ้าครับ เองทำขึ้นมานะครับเดี๋ยวช่วยกัน
ด้วยกันจัดโต๊ะรับรองเลยนะ นะ พัฒนารามหรือครูท่าน ก็กำลังจะสร้างอุโบสถนะโยมนะเพิ่งวางศิลาฤกษ์ไปเมื่อไม่ไม่โยมร่วมทำบุญสร้างอุโบสถเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า จากที่อดก็ไม่อดจากที่อยากก็ไม่อยากสภาพเศรษฐกิจจะไม่ค่อยดีแต่ญาติโยม
ท่านเองท่านผู้โสก็เดินไม่ค่อยถนัดนะเดี๋ยวกับข้าวให้ท่านสักนิดนึงนะวันนี้เป็นการใส่ใจ ในการประกอบปรุงแต่งรสชาติอร่อยในวันนี้กันนะก็ขอ
สาคูคุณสราวันคุณชื่นไอตนะคุณดาวันเดือดนอกมะม่วงแช่วุ้นและบรรดาญาติโยม ทุกฝ่ายที่ร่วมด้วยช่วยกันแกงเขียวหวาน มาร่วมด้วยช่วยกันด้วยแล้วก็มาร่วมบุญอีก หนึ่งพันหนึ่งร้อยบาท
วาหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวะติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิชตุสัพเพโชติระโส ยะ
ติโย วิวัชชันตุ สัพ
อาภิวาทนาสิริสา สุขังโส คัจฉติยาสวาหนติยาทายาตุปังการังราคันตุ สัพพสังฆานุภา
รับความอนุเคราะห์ได้รับความร่วมมือจากสาธุชนทุกคนทุกท่าน ตั้งแต่อดีตมาจนถึงปัจจุบัน ซึ่งคณะทำงาน ซึ่งมีผู้ใหญ่เรวัตเหลืองแดงผู้ช่วย ประเวศเหลืองแดง คุณโยมผู้ช่วยไพรัตน์สมรูปสอปตวิรัตมโนรม และทีมงาน พร้อมทั้งแม่ครัวทั้งหลายญาติโยมเจ้าภาพโรงทานอาหารโรงครัว และสาธุชนทุกคนทุกท่านที่สละแรงกายแรงใจ กำลังทรัพย์ มาร่วมกันทำงานนี้ให้สำเร็จ ให้ความเป็นไปด้วยความเรียบร้อยดีงาม ได้แล้วได้รับความอนุเคราะห์ได้รับความเมตตาจากพระครูศรีศาสนกิจรักษาการเจ้าคณะจังหวัดกาญจนบุรีธรรมยุทธ์และคณะสงฆ์ และได้รับความอนุเคราะห์จากคุณโยมผอ.ฟ้าผอ.พรทิพา สุพัฒนุกูล รายการฟ้าให้ทีวีได้มาเป็นประธานพิธีฝ่ายฆราวาสพร้อมทั้งญาติโยม ในสถานที่นี้ เพื่อให้ความเป็นไปและความเจริญรุ่งเรืองในพระพุทธศาสนา
เดี๋ยวผู้ใหญ่ คณะทำงานเดี๋ยวรอด้านหน้านี่เลยนะครับเดี๋ยวจะได้รับ บัตรคิวนะ
มาม่าเหรอ แจกมาม่าเหรอ
ใจ นะลูกสมบัตินะ
เดี๋ยวโอน
พร้อมด้วยหมู่คณะ
รับจ้างทั่วไปวันละเท่าไหร่ สามร้อยบาทดีใจไหมเนี่ยวันนี้ได้มาม่าด้วย ดีใจค่ะ ได้ตังค์อีกหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยนี่ใช้ได้เยอะไหม แล้วทำอันนี้ก็รับจ้างเหรอ แล้วหนูล่ะ ยังเรียนเอาเป็นทุนนะ หนึ่งร้อยนี่เป็นทุนนะลูกเออ ได้กี่วันลูกหนึ่งร้อย ห้าวัน ห้าวันวันละยี่สิบเหรอลูกโอ้ใช้เงินประหยัดมาก ไปโรงเรียนวันละยี่สิบใช้อะไรลูกวันละยี่สิบ ใช้อะไรบ้างขนมมาพอดีเลยแม่พานให้หนู แม่ก็ทำทานแม่แจกตังค์เลย ไปอันนี้ คอยช่วยเลย คอยช่วยเลยเอาใบมาอย่าวนนะลูกเมื่อกี้ไม่ได้เก็บใบหนึ่ง เมื่อกี้ไม่ได้เก็บใบหนึ่ง เอาเก็บเลยเก็บเลย อ่า
นะครับขอให้เราคณะ นะ เลยนะครับ ก็ วันนี้หมดแล้วหมดเลยนะหมดแล้วหมดเลยนะ เจ้าหน้าที่จะให้เรานะในการที่จะทำร่วมบุญกันนี้ นะก็ จะได้ใช้เป็นส่งคืนสถานที่เดิม
เดินเข้ามาเลยค่ะฝนตกพ่อเปียก
มีไหม โอ้เขาเดินไปด้วยกัน
เจอได้เร็วกว่าเรา เป็นทุนนะลูกนะ ครับสาธุ สาธุลูก ขอบคุณค่ะ สาธุค่ะ สาธุค่ะ ยิ้มถือใบยิ้ม
ขอบคุณนะครับ
คอยช่วยเลย
ยกมือไหว้นะขอว่า
คอยช่วยเลยเอาใบมาอย่าวนนะลูกเมื่อกี้ไม่ได้เก็บใบหนึ่ง
เป็นมารยาทของคนไทย นะครับ
เมื่อกี้ไม่ได้เก็บใบหนึ่ง เอาเก็บเลยเก็บเลย
นะครับขอ นะ เลยนะครับก็ วันนี้หมดแล้วหมดเลยนะหมดแล้วหมดเลยนะ เจ้าหน้าที่จะให้เรานะในการที่จะทำร่วมบุญกันนี้ นะก็ จะได้ใช้เป็นส่งคืนสถานที่เดิม
เดินเข้ามาเลยค่ะฝนตกพ่อเปียก
มีไหม โอ้เขาเดินไปด้วยกัน
เจอได้เร็วกว่าเรา สาธุค่ะ ครับสาธุค่ะ สาธุค่ะ สาธุค่ะน้ำมนต์ปู่อันนี้สองอัน
ก็สองอันครับ ก็ทำงานจะมี
อ๋ออ๋อ
การ
ครับผม
รถยนต์หมายเลขทะเบียนห้าเก้าเจ็ดแปดช่วยขยับให้สักนิด
ไปดูโบสถ์ค่ะ ไปดูโบสถ์กัน ใช้คณะประชาชนในพื้นที่เอง พี่ปอทนายปอเป็นทนายประจำของไม้จะมีแล้วก็คุณแม่ แม่ แม่แล้วก็ แล้วก็รู้สึกว่ารับมากที่สุดกว่าวัดอื่นด้วยนะ
คือ คือว่าตอน ตอนแรกอ่ะดำริกันว่าจะสร้างโบสถ์ใช่ไหมแต่ว่าพอระหว่างทางมันมีอุบิเหตุว่าจำเป็นจะต้อง
ค่ะ ค่ะ เงินสดเซฟ
วันนี้ท่านผอก็ได้
ของวัดมาหนึ่งแสนบาท
รับเป็นเจ้าภาพ
อ่า
ให้สมทบทุนกับผ้าป่า
อาจจะมากกว่านั้นอีกนะคะ
หนึ่งแสนหนึ่งแสนบาทเป็นเบื้องต้นนะเป็นเบื้องต้นครับ
เบื้องต้น ค่ะ
ก็ต้องอนุโมทอนุโมทนาบุญด้วยนะครับสาธุ
อนุโมทนาสาธุค่ะสาธุ
เราไม่ค่อยอยากรบกวนผอเพราะว่าเกรงใจ
ช่วยเต็มที่เลย
พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่าบุคคลใดก็ตาม ที่มีศรัทธาประสาทะ ทำบุญเอาจริงเอาจังอย่างท่านอนาถบิณฑิกเศรษฐีอย่างนางวิสาขา อย่าไปข้อเขาบ่อย เพราะถ้าข้อ
ไม่ได้ขอแต่ว่าก็คือเต็มใจให้อ่ะเพราะอย่างที่พี่ปออธิบายอ่ะ
ก็เห็นนะเอามาทำเห็นเห็นอยู่
อ่าใช่เอามาทำให้เห็นเห็น
ใช่
เช่นบอกว่ารอบที่แล้วทำนี้เอามาหนึ่งชุดไม่พอพี่ปอก็บอกว่าจะมารับต่อมาซื้อที่ดินก็ไปรับเพิ่มแล้วก็
เออ เออ
ประชาชนที่อยู่ทางบ้านนะคะอยากจะร่วมบุญสร้างโบสถ์ซื้อที่ดินของวัดนะคะก็สามารถร่วมบุญกับพระของวัดตอนนี้ที่ผอยังอยู่เนี่ยบอกผอฝาก บูชาของวัดให้หน่อย อ่าผอเอาพระไปให้เลยนะแล้วไปส่งให้ฟรีเนี่ยตอนนี้ภายในหนึ่งชั่วโมงเนี้ยยังอยู่ยังอยู่ที่วัด